รีโมทคอนโทรลรุ่น KT Series Inverter มีฟังก์ชันการทำงานหลักๆ ดังนี้ Fast คือปุ่มเร่งการทำความเย็นแบบทันใจ เมื่อกดปุ่มนี้ไม่เพียงแต่ปรับความเร็วพัดลมของเครื่องตัวในที่ระดับแรงสุด แต่ยังปรับรอบการทำงานของเครื่องตัวนอกให้ทำงานในระดับสูงสุดอีกด้วย เพื่อช่วยปรับอุณหภูมิภายในห้องให้ลดลงในเวลาอันรวดเร็ว และจะกลับเข้าสู่โหมดการทำความเย็นปกติโดยอัตโนมัติหลังจากผ่านไป 15 นาที จากผลการทดสอบกับเครื่องปรับอากาศที่มีรีโมทคอนโทรลไม่มีฟังก์ชัน Fast Cooling อาทิรุ่นที่มีโหมด Powerful Cool เปรียบเทียบกับรีโมทคอนโทรลที่มีฟังก์ชัน Fast Cooling จะสังเกตได้ว่าหลังกดปุ่ม Fast ผ่านไป 2 นาที อุณหภูมิภายในห้องจะลดลงและกระจายความเย็นได้รวดเร็วกว่า Check Check Error One Way คือปุ่มตรวจสอบอาการผิดปกติ หรือตรวจหารหัส Error Code ผู้ใช้สามารถตรวจสอบหารหัสผิดปกติบนหน้าจอของรีโมทคอนโทรลได้ด้วยตนเอง ในขณะที่ไฟแสดงการทำงานบนตัวเครื่องภายในบ้านกำลังกระพริบ ให้ใช้รีโมทคอนโทรลปิดเครื่องปรับอากาศ แล้วเพียงกดที่ปุ่มเช็คค้างไว้ 3 วินาที พร้อมกับชี้รีโมทไปที่เครื่องปรับอากาศ รีโมทจะรับส่งสัญญาณจากเครื่องปรับอากาศโดยอัตโนมัติ หากมีอาการผิดปกติที่เครื่องปรับอากาศ รหัส Error Code จะแสดงขึ้นที่รีโมทคอนโทรลให้เห็น โดยเริ่มต้นจะเป็นรหัส 00 ซึ่งหมายถึงเครื่องปรับอากาศไม่มีสิ่งผิดปกติ จากนั้นกดปุ่มลูกศรปรับอุณหภูมิขึ้นลงไปเรื่อยๆ จนมีเสียงสัญญาณ บิบ บิบ 2 ครั้งที่รหัสใด หมายถึงเครื่องมีปัญหาในจุดนั้นๆ เป็นต้น ศูนย์ฝึกอบรมเทคโนเซ็นเตอร์ได้ทำวิดีโอคลิปการตรวจสอบหาอาการผิดปกติของเครื่องปรับอากาศ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ YouTube ช่อง The Cooling Master หรือที่แอปพลิเคชัน MEAC ซึ่งจะแนะนำขั้นตอนการตรวจสอบและวิธีอ่านค่ารหัสความผิดปกติของเครื่องปรับอากาศไว้อย่างละเอียด